แต่มันต้องเป็นสิ่งที่เราอยากทำใช่ไหม
อาจจะทั้งอยากและไม่อยากครับ งานไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่เราอยากทำครับ เพราะไม่งั้นเขาไม่จ้างคุณ คือถ้ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากทำอะครับ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากทำทุกคนก็มารุมทำดีครับ ใช่ไหมฮะ แต่งานนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครอยากทำหรอกไองานนั้นน่ะ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันท้าทายที่มันยากเขาเลยต้องควักตังค์อะออกมาให้คุณทำอะใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปทำงานนะครับ เราไม่ได้คาดหวังสิ่งที่มันมีความสุขง่าย หรือว่าฉัน happy มากที่จะทำครับ ไม่ใช่ ผมว่าเวลาที่เราไปทำงาน เรากำลังทำสิ่งที่เราทั้งอยากและไม่อยากทำมัน มีคนที่มีปัญหากับมันครับ แล้วเขาก็ต้องการให้เราเนี่ยแหละเอาความสามารถของเราไปช่วยจัดการมันให้มันดีขึ้นให้มันไหลลื่นขึ้นนะครับ แล้วเมื่อเราทำได้ครับ เราจึงรู้สึกว่าฉันมีคุณค่า ฉันเนี่ยแหละเป็นประโยชน์แล้ว แล้วสิ่งที่ฉันร่ำเรียนมา สิ่งที่ฉันสะสมมาในประสบการณ์ชีวิตเนี่ย มันเกิดคุณค่าวันนี้นี่ไงเนี่ยครับผมคิดว่าไม่ต้องคาดหวังความสุขจากการทำงานครับ คาดหวังว่าเราจะภาคภูมิใจกับสิ่งที่มันอาจจะเป็นทุกข์ก็ได้ครับ แล้ววันนั้นน่ะเมื่อทำได้ครับ ผมว่าวันนั้นจะมีความสุข